เสือ เสือ มีเรื่องใหญ่เลยเสือ
เฮ้ย ไอ้เคน
มีจดหมาย
จดหมายอะไรวะเคน
ไอ้กำนันกำนัน
กำนำไม่กำนัน
กำนันชำ มันฝากมาให้เองนะ
กำนำอะไรกำนำยังไง
ตื่นเต้น เอาไปอ่านก่อน
เกี่ยวอะไรกับฉันเปล่าวะ
มีส่วน ไอ้เสือ ไม่ต้องเสียใจ พ่อกับแม่เองก็ตายแล้ว น้องสาวเองก็โดนโดนจับ ต้องทำไงกันดีอะ
ใครเป็นคนทำพ่อกับแม่ของฉัน
ไอ้กำนันไง
กำนันเลย
กำนันอำ กำนันช่ำ
เนี่ย เนี่ยบทพี่กำลังไปเลยเนี่ย มึงมาพูดตลกมันก็ก็ไปกันใหญ่เลยเนี่ย
พูดเรื่องจริง
กำนันอะไร
กำนันช่ำ
เออ บือบือ บือถือว่าเล่นใหม่เล่นใหม่เอาใหม่นะ
ไอ้เสือ
ใครทำพ่อแม่ฉัน
ไอ้กำนัน
โอ้ บอกกำนันไม่ใช่กำนำ
บอกมันเปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่บ้านได้ไหม
อะไรฮะ
เปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่บ้านดีกว่า
มาเอานี่แหละเอามาเริ่มใหม่เริ่มใหม่เลย ใหม่นะเอาใหม่นะ ห้าสี่สามสอง
ไอ้เสือ เองไม่ต้องเสียใจ
พอเลย
อ้าว
เนี่ย ทำไมเมื่อห้ามฉันทำไมไม่ให้เสียใจเพราะอะไร
ก็พ่อแม่เองตายไปแล้วไม่ต้องเสียใจ
พ่อแม่ตายไม่เสียใจเลยเหรอ ฮะ
ก็เขาตายไปแล้วไปดีแล้ว
ถ้าเขาไปไม่ดีอ่ะ
เขาก็กลับมา
โอ้ ใครเป็นคนทำพ่อแม่ฉันนี่
ไอ้กำนัน
กำนันอะไร
ไอ้กำนันช้ำ มันมันติดกันนะ ไอ้ช้ำ ไอ้ช้ำเนี่ย
นี่ นี่บ้านเมืองไม่มีขื่อมีแปรเลยนะเนี่ย มันจับน้องสาวฉันไปด้วยเหรอ
ใช่
ใครจับไป
โอ้ ไอ้กำนัน
กำนันอะไร
ช้ำ ไปตามล้างแค้น
มันกล้าทำถึงขนาดนี้แล้วก็มันต้องมีวิธีแก้นี่อะไรนี่ข้าวที่เป็นสีนี้วะเนี่ยเขาเรียกข้าวอะไรวะ
เหนียว
ข้าวเหนียวอะไร
เหนียวดำ
ใครฆ่าพ่อฉันวะ
กำนันฉ่ำ